ความสุขเริ่มต้นขึ้นที่นี่ พื้นที่แสนเป็นมิตรที่ทุกคนเข้าถึงได้ พื้นที่ไลฟ์สไตล์ที่ร่วมสมัยและเปิดกว้าง ผสานดีไซน์ทันสมัย และแรงบันดาลใจจากงานศิลป์ พื้นที่พักพิงที่พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ จุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบในการสำรวจเมือง หลบความวุ่นวายของเมืองมาผ่อนคลายกายาและอารมณ์ จากมรดกแห่งภูมิปัญญาไทย สู่ศาสตร์แห่งการบำบัดที่เป็นเอกลักษณ์ระดับโลก ทุกองค์ประกอบผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน เพื่อมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด เมื่อกายได้พัก ใจก็พร้อม เปิดรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า จากประมงพื้นบ้าน สู่อาหารทะเลสด ปลอดภัย ไร้ฟอร์มาลีน จากฟาร์มเลี้ยงแบบธรรมชาติ สู่เมนูเนื้อสัตว์หลากหลาย จากเครือข่ายคนปลูกทำธุรกิจ สู่วัตถุดิบธรรมชาติแท้ ไร้สารเคมี มื้อนี้ของเราจึงไม่ใช่เพียงแค่อิ่มอร่อย แต่ยังอิ่มใจที่ได้ดูแลสังคม สิ่งแวดล้อม และสุขภาพของเราเอง เปิดโลกอาหารเมนูเห็ดกับสำรับโอมากาเห็ด ที่เปลี่ยนทุกส่วนของเห็ดให้กลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ รังสรรค์สู่เมนูหรูหลากหลาย ให้รสสัมผัสแปลกใหม่ไม่จำเจ อิ่มอร่อยอย่างรู้คุณค่า ไม่ปล่อยให้สิ่งใดสูญเปล่า สัมผัสเสน่ห์ชุดไทยอีกหนึ่งเอกลักษณ์ประจำชาติ ล่องเรือมรดกไทยไปตามลำน้ำเจ้าพระยา ทั้งเพลิดเพลินและผ่อนคลาย ค้นพบทัศนียภาพอันน่าทึ่ง และเลื่องชื่อที่สุดของกรุงเทพ บันทึกภาพ เก็บเกี่ยวความทรงจำ เปลี่ยนวันสำคัญของคุณให้เป็นช่วงเวลาที่แสนวิเศษและน่าจดจำกว่าที่เคย